สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่องมินโดลี่นะ โอเคค่ะ วันนี้พี่มินจะพามาดูเบื้องหลังการถ่ายคลิปเสร็จนะ ว่าน้องซูชิก็ทำอะไรนะคะ ก็เป็นภาพเก็บตกเล็กๆน้อยๆเนาะ จากการทำคลิปพาน้องซูชิไปตั้งแคมป์นะคะ โอเคค่ะ พยายามดูทุกอย่าง ปีนป่ายสำรวจทุกอย่างเนาะ ว่าอยากน้องซูชิเขาอยากรู้อยากเห็น อยากจะมองดมทุกสิ่งพี่มินน่ะมีคลิปสอนทำเต็นท์ดีไอวายให้แฮมสเตอร์ด้วยนะ
สำรวจทุกอย่างเลย
ลองหาคลิปกันดูนะคะ มีคลิปทำแคมป์ ดี ไอ วาย ให้น้องแฮมสเตอร์นะคะ ทำง่ายๆ เอาวัตถุดิบไม่กี่อย่างเนาะ ก็เป็นเต็นท์กันหนาวให้น้องๆเด็กๆของเราได้แล้วนะคะ ซูชิไม่สนใจเต็นท์นี้เลยนะคะ ตอนนี้สนใจแต่สิ่งรอบข้างบรรยากาศนะ ไม่สนใจอะไรเลยใครชอบคลิปนี้นะ หรือชอบคลิปคลิปในช่อง channel ของพี่มินนะ ฝากกด LIKE กด SHARE คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า